วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลยูไนเต็ด vs เวสต์แฮม ยูไนเต็ด วันและเวลาแข่งขัน 25 พฤศจิกายน 2567 เวลา 0:30 น.สนามเซนต์เจมส์ พาร์ค อัตราต่อรองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อ 1 ลูก นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด ฟอร์มล่าสุดทีมกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง โดยไม่แพ้ใครใน 5 นัดหลังสุดรวมถึงการเล่นในบ้านที่ยังคงแข็งแกร่ง ผู้เล่นที่น่าจับตาอเล็กซานเดอร์อิซัก และบรูโน่กิมาไร เป็นกำลังสำคัญในแดนหน้าและแดนกลาง ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นตัวหลักบางรายอาจยังไม่พร้อมเช่นคีแรนทริปปีและโจ วิลล็อก เวสต์แฮม ยูไนเต็ด ฟอร์มล่าสุดแม้เริ่มต้นฤดูกาลได้ดีแต่ช่วงหลังฟอร์มเริ่มแกว่ง โดย 5 นัดหลังสุดชนะแค่ 1 นัด ผู้เล่นที่น่าจับตาจารอดโบเว่นและลูคัสปาเกตาที่มีฟอร์มสม่ำเสมอ ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกองหลังตัวเก่งอย่างเคิร์ตซูมาอาจไม่ได้ลงช่วยทีม ทัศนบอล ฟันธงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีโอกาสเก็บชัยในบ้าน สกอร์ที่คาดนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-1 เวสต์แฮม ยูไนเต็ด